เจอดีเพราะเล่นซน เรื่องราวชวนขนหัวลุกนี้เป็นเรื่องราวของผมเมื่อครั้งยังเด็กอยู่ เมื่อตอนนั้นผมอาศัยอยู่บริเวณบ้านนอกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงอายุที่เกิดเรื่องขึ้นมาก็เป็นช่วงที่ผมกำลังเรียนอยู่ในชั้นประถมปลายที่บริเวณบ้านของผมนั้นจะมีเด็กที่อายุใกล้เคียงกันอยู่ สามสี่ คน ในวันเสาร์อาทิตย์พวกเรามักจะชวนกันไปเล่นในแถบบ้านของพวกเรากัน ซึ่งเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นในวันหยุดวันหนึ่งนั่นเอง วันนี้เป็นวันเสาร์ ผมจึงชวนเพื่อนๆออกไปเล่นกันในตอนบ่าย โดยเราชวนกันไปเล่นแถวๆโรงเรียนวัดที่อยู่ไม่ไกลจากละแวกบ้านของเราเท่าไหร่นัก ซึ่งโรงเรียนแห่งนั้นจัดว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนอยู่เพียงยี่สิบกว่าคนเท่านั้นทำให้ในวันหยุดแบบนี้มักจะไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนนั้นเลย ประกอบกับการที่โรงเรียนนั้นตั้งอยู่ในรั้วเดียวกับวัดประจำหมู่บ้าน ทำให้ยิ่งไม่มีคน และไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลยในช่วงวันหยุด ทำให้พวกเราสามารถเล่นอะไรอะไรที่ผู้ใหญ่เขาห้ามได้นั่นเอง ในวันนัด ผมนัดกับเพื่อนอีกสามคนว่าจะเล่นประทัดกันที่วัด โดยได้นำเงินค่าขนมที่เราเก็บสะสมไว้เป็นจำนวนหนึ่งไปซื้อประทัดกัน ก่อนที่จะขี่จักรยานไปเล่นที่โรงเรียนแห่งนั้น เมื่อมาถึงที่โรงเรียนในเวลาเริ่มเย็นแล้ว พวกเราตกลงกันว่าจะเล่นสงครามกัน โดยใช้ประทัดเหล่านี้เป็นอาวุธ ให้แบ่งเป็นสองทีม ทีมละสองคน และแบ่งประทัดที่ซื้อมาคนละครึ่ง ก่อนจะนำมาโยนใส่กันไปมา เมื่ออธิบายกติกากันหมดแล้ว พวกเราต่างเห็นด้วยทั้งหมด ก่อนที่โจเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มจะพูดขึ้นมาว่า ไฟแช็กมีอันเดียว แล้วจะจุดยังไง เรามีการตั้งสองฝั่ง เพื่อนๆทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย เมื่อเกิดปัญหาขึ้นดังนี้ ผมพลันเหลือบไปเห็นบริเวณลานเสาธงของโรงเรียน ที่มีหอธูปอยู่ตรงหน้าพระพุทธรูป ผมสะกิดบอกโจเพื่อนของผม โจจึงวิ่งไปหยิบมาสองดอก และแบ่งกับเพื่อนอีกทีมคนละดอก เอางี้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวแม่เราว่าอีกถ้ากลับดึก จุดธูปไว้คนละฝั่ง เอาไว้จุดประทัด เล่นกันจนธูปหมด โอเคไหม โจพูดกับเพื่อนๆ ทุกคนได้แต่พยักหน้าให้กับความเห็นนี้ ก่อนที่เราจะเล่นประทัดกันอย่างสนุกสนาน จนล่วงเลยเวลามาถึงตอนที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า พวกเราจึงได้หยุดเล่นกัน พร้อมกับที่ธูปคนละดอกของพวกเราหมดลงไป พวกเราหันมายิ้มให้กันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่โจเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มจะสะดุ้งขึ้นมา พร้อมกับชี้มือไปยังอาคารเรียนเก่า เฮ้ย นั่นใครอะ เมื่อโจพูดขึ้น เราก็ได้หันมองไปยังทิศทางที่โจชี้อยู่นั้น ซึ่งก็ไม่พบกับอะไรเลย เป็นอะไรโจ กันถาม เราเห็นเหมือนเงาใครไม่รู้อยู่ตรงนั้น โจส่ายหน้าตอบอย่างงงๆ นายคงคิดมาก มันมืดแล้ว เงาต้นไม้หรือเปล่า ผมยกเหตุผลขึ้นมาสนับสนุน พร้อมกับข่มความกลัวที่เริ่มคิดไปต่างๆนานา ด้วยอากาศที่เริ่มเย็นยะเยือก บวกกับนี่เป็นพื้นที่ของบริเวณวัด ทำให้พวกเราเริ่มจะขนลุกขึ้นมากับสิ่งที่โจเห็นแล้ว พอคิดได้ดังนั้น เราก็เริ่มชวนกันกลับ แต่ทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏร่างของหญิงสาวในชุดขาวที่ยืนอยู่ตรงอาคารเก่า ค่อยๆเดินมาตรงทางเดินที่เราเดินกันอยู่ ในขณะที่พวกเรายังงงๆอยู่ว่าเธอเป็นคนหรือผีกันแน่เธอก็เอ่ยปากออกมาว่า ใครเรียกฉัน พวกเราหันหน้าถามกันไปมา แต่ทุกคนก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เรียก แต่เธอก็ยังถามอีกด้วยเสียงที่ดังขึ้น ใครเรียกฉัน ในตอนนั้นพวกผมยังไม่รู้ว่าการจุดธูปหนึ่งดอกนั้นคือการจุดอัญเชิญวิญญาณ แถมพวกเรายังจุดธูปไปจุดประทัดไปอีกด้วย ทันใดนั้นเอง โจคนที่เดินไปหยิบธูปและจุดให้เราทั้งสองฝั่งก็หยุดนิ่งไป ผมค่อยๆหันไปมองหน้าโจ โจยืนหน้าซีดเผือดและเหงื่อไหลท่วมตัว ผมจึงสะกิดเพื่อน แต่เรียกยังไงโจก็ไม่ขยับ ผมถามโจว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ โจจึงค่อยๆยกมือ ชี้นิ้วไปทางผู้หญิงคนนั้น ผมกับเพื่อนคนอื่นๆ หันไปมองอย่างช้าๆ สังเกตเห็นอะไรบางอย่างสีแดงเลื้อยออกมาจากหน้าผู้หญิงคนนั้น เส้นยาวๆสีแดงเหมือนกับลิ้น หลายๆอันค่อยๆเลื้อยออกมาจากปากของเธอนั่นเอง ผมร้องขึ้นมาอย่างสุดเสียง และวิ่งเตลิดไปทางประตูรั้วโรงเรียนอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเพื่อนคนอื่นๆ ที่วิ่งมาตาตื่นตามมาติดๆ และเมื่อวิ่งออกมาพ้นประตูรั้วโรงเรียนแล้ว ผมก็เหลือบตามองกลับไปยังอาคารเรียนนั้น และพบว่าเจ้าโจ ยังยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหน พร้อมกับลิ้นหลายอันของผู้หญิงคนนั้น พุ่งเข้าใกล้ไปเรื่อยๆ ก่อนที่เพื่อนอีกคนจะกระตุกแขนผมให้วิ่งต่อ หลังจากวันนั้น โจเพื่อนของผมก็หายตัวไปอย่างลึกลับ และไม่มีใครเคยเห็นอีกเลย